บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เย่เฉินรู้สึกเย็นชาต่อการแสดงความรักที่ไม่หยุดยั้งของเธอ ดังนั้นเขาจึงมองว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องล้อเล่นกับตัวเองเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเรื่องและถามว่า ยังไงก็ตามลูกพี่ลูกน้องของคุณเต๋อหลงขี่จักรยานของเขาถึงไหนแล้ว ต่งรังหลินขมวดคิ้วด้วยความผิดหวัง เธอยังรู้ว่าเย่เฉินหลีกเลี่ยงตัวเองในเรื่องของอารมณ์ ดังนั้นเธอจึงคุ้นเคยกับทัศนคติของเย่เฉิน เมื่อเห็นเขาปิดหัวข้อเธอก็ตามน้ำไปและพูดว่า ฉันได้ยินมาว่าเพิ่งถึงจินไห่เมื่อเช้านี้ แต่ฉันได้ยินมาว่าเขานอนใต้สะพานเมื่อคืนนี้แล้วเป็นหวัด เย่เฉินยิ้มจางๆและกล่าวว่า เมื่อเขาถีบไปเรื่อยๆสมรรถภาพทางกายจะดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น ตอนนี้ร่างกายกำลังปรับสภาพ รังหลินอดขำไม่ได้ อันที่จริงการลงโทษของนายแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาเช่นกันนะ ลูกพี่ลูกน้องของฉันคนนี้มักจะหยิ่งผยองและบ้าตัณหา เขามักจะสร้างปัญหาให้ครอบครัว แต่เขาไม่เคยประสบความลำบากมาก่อน ดังนั้นฉันเชื่อว่าคงจะเข็ดไปอีกนาน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะไว้หน้าคุณผมคงต้องให้เขากลืนจี้หยกนั้นไปแล้ว และจะได้รับการผ่าตัดอีกครั้งเพื่อเอาออก สำหรับคนเช่นนี้เมื่อแผลหายแล้วก็ลืมตัว และเขาจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ลืมไม่ลงหลังจากผ่าตัดอีกครั้ง เธอมองไปที่เย่เฉินแล้วพูดว่า เพื่อเห็นแก่หน้าฉัน คุณก็เลยปล่อยเขาไปหลังจากที่เขามาถึงจินหลิงฉันจะเชิญคุณไปทานอาหารเย็นด้วยและจะให้เขาดื่มกับคุณเพื่อขอโทษ เย่เฉินโบกมือ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการกินหรืออะไรก็ตาม ให้เขาปฏิรูปตัวเองอย่างตรงไปตรงมาก่อน ถ้าเขาทำได้ดีบางทีผมอาจจะได้รับอนุญาตให้กลับไปล่วงหน้าได้ ถ้าเขาทำผลงานได้ไม่ดีผมสามารถยืดเวลาออกไปได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ต่งรังหลิน เม้มริมฝีปากของเธอและพูดว่า คุณก็อย่าเข้มงวดไปกว่านี้อีกเลย ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันในอนาคตจริงๆแม้ว่าเขาจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน เขาก็มีศักดิ์เป็นพี่เขยของคุณนะ เย่เฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เอาอีกแล้ววกกลับมาเรื่องเดิมจนได้คุณเนี่ย เฮ้ เธอพูดด้วยรอยยิ้ม ใครให้ฉันชอบนายละยังไงก็ตามฉันพร้อมเสมอถ้านายคิดได้สักวันหนึ่งคุณสามารถไปหาฉันได้ตลอดเวลา เย่เฉินเมินเธอเขามองขึ้นไปที่หน้าจอขนาดใหญ่และพูดว่า เฮ้ดูเหมือนว่าเที่ยวบินของเราจะเริ่มขึ้นแล้วตั๋วผู้โดยสารชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจไปกันเถอะ ต่งรังหลินส่งเสียงครวญครางและขณะยืนขึ้นเพื่อเก็บสัมภาระ เธอถามอย่างเป็นกันเองว่า คุณบอกซูหลันหรือเปล่าว่าเราจะกลับด้วยกันวันนี้ เย่เฉินพยักหน้า ผมพูดไปแล้วในวีแชทเมื่อคืนนี้ ต่งรังหลินถามด้วยรอยยิ้มว่า เธอไม่ได้หึงใช่ไหม เธอจะหึงทำไม เย่เฉินกล่าวว่า เธอก็รู้ว่าผมไปงานเลี้ยงวันเกิดของคุณยาย ผมก็บอกเธอโดยตรงว่าคุณจะกลับมาพร้อมกัน และบอกเธอด้วยว่าคุณซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผม รังหลินยิ้มและพยักหน้า แล้วคุณบอกเธอไหมว่าคุณให้พัดล้ำค่าแก่คุณยายมูลค่าหลายสิบล้านนั่น ไม่ เย่เฉินกล่าว อย่าบอกซูหลันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอไม่รู้จักความสัมพันธ์ของผมกับประธานกู เออน่าฉันรู้ ตงรังหลินพูดอย่างจริงจัง ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่บอกเธออย่างแน่นอน เย่เฉินผ่อนคลายและทั้งสองก็ขึ้นเครื่องบินโดยได้รับสิทธิพิเศษจากประตูขึ้นเครื่อง วี ไอ พี สองที่นั่งในห้องโดยสารชั้นหนึ่งอยู่ติดกันเธอเลือกตำแหน่งที่ริมหน้าต่างและเย่เฉินนั่งข้างเธอ หลังจากขึ้นเครื่องบินเซียวซูหลานโทรหาเย่เฉินและถามด้วยรอยยิ้มว่าสามีคุณอยู่บนเครื่องบินหรือยัง ขึ้นแล้ว เย่เฉินกล่าวว่าอีกยี่สิบนาทีจะออกเดินทาง เธอถามอีกครั้ง รังหลินอยู่กับคุณใช่ไหม ใช่นั่งข้างผม เย่เฉินพยักหน้า เซียวซูหลันกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นฝากคุณช่วยดูแลเธอให้ดี เย่เฉินพูดอย่างหมดหนทาง ผมไม่ได้ขับเครื่องบินและผมไม่ได้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน อาหารและเครื่องดื่มของทุกคนตลอดทาง ผมจะดูแลเธอได้อย่างไร ในขณะนั้นตงรังหลินจงใจเข้าใกล้โทรศัพท์และพูดด้วยรอยยิ้มว่า นี่ซูหลันฉันสามารถกอดเย่เฉินได้ไหมเมื่อเครื่องบินตกหลุมอากาศ ฉันเกรงว่าเธอจะเข้าใจผิดน่ะ เซียวซูหลันคิดว่าตงรังหลินแค่ล้อเล่น ดังนั้นเธอจึงยิ้มและพูดว่า รังหลินเธอควรรัดเข็มขัดนิรภัย ไม่เช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่มีเวลากอดเขา บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ตงรังหลินยิ้ม ฉันรู้ เซียวซูหลันยิ้มและกล่าวว่า วันนี้ฉันว่างเดี๋ยวจะขับรถไปรับพวกคุณที่สนามบินนะ ตกลง ตงรังหลินพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นคงลำบากสาวสวยของฉันแล้วล่ะ เซียวซูหลันยิ้มและพูดว่า เธอจะมาเกรงใจอะไรกับฉัน นอกจากนี้ไม่ใช่ไปรับเธอคนเดียวซะหน่อย แต่ยังไปรับสามีของฉันด้วย ตงรังหลินกล่าวว่า ตกลงเธอจะมารับเย่เฉินกลับบ้านโดยตรงเลยเหรอ เซียวซูหลันยิ้มและพูดว่า ใช่ ตกลงตกลง ตงรังหลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าเธอไปส่งฉันระหว่างทางได้ฉันก็พอใจมากแล้วล่ะ เซียวซูหลันกล่าวว่า งั้นฉันไม่รบกวนแล้วไว้เจอกันที่สนามบินนะ ได้เลย หลังจากบินได้สองชั่วโมงเครื่องบินก็ลงจอดที่สนามบินจินหลิงอย่างราบรื่น ทั้งคู่ก็เดินออกจากสนามบินด้วยกันและเห็นเซียวซูหลันรออยู่ที่นี่ก่อนแล้ว เมื่อเย่เฉินไม่ได้เห็นภรรยามาสองสามวันแล้วก็คิดถึงมาก เมื่อเห็นเธอสวมเสื้อโค้ทยาวและหุ่นเพรียวบางร่างเล็กก็มีอารมณ์ที่ไม่ธรรมดา ส่วนเซียวซูหลันก็คิดถึงเย่เฉินเป็นอย่างมากเช่นกัน หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันทั้งคู่ไม่เคยแยกจากกันนานขนาดนี้ มันไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักกับการอยู่ด้วยกันและเห็นหน้ากันทุกวัน แต่เมื่อคนใดคนหนึ่งไม่อยู่ใกล้ๆมันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป เมื่อเห็นเย่เฉินออกมาจากสนามบินเธอก็รีบไปข้างหน้าสองสามก้าวแล้วกอดเขาเบาๆ หลังจากกอดเย่เฉินสักครู่เธอก็กอดตงรังหลินอีกครั้ง ตงรังหลินตกใจกับความคิดริเริ่มของเซียวซูหลันที่จะโอบกอดเย่เฉิน เธอตระหนักได้ว่าทัศนคติของเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอต่อเย่เฉินดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงที่เฉพาะเจาะจงได้ เย่เฉินไม่ได้คาดหวังว่าภรรยาจะกอดตัวเองโดยตรงต่อหน้าตงรังหลิน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะคืบหน้าซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี หลังจากที่เซียวซูหลานและตงรังหลินกอดกันเบาๆ เธอก็เห็นว่าเย่เฉินกำลังถือถุงช้อปปิ้งแอร์เมสหลายใบและถามด้วยความประหลาดใจ เย่เฉินทำไมคุณถึงซื้อของแอร์เมสมามากมายขนาดนี้ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมซื้อของฝากให้คุณและพ่อแม่ของคุณ เซียวซูหลันรีบพูด โป้ทำไมซื้อของแพงๆแบบนี้ ทำไมไม่ซื้อของขึ้นชื่อของท้องถิ่นนั้นล่ะ สินค้าโอท็อปพวกนั้นจะไม่ดีกว่าเหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ก็ผมหาเงินได้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะใช้เงินกับครอบครัวของตัวเอง เซียวซูหลันพูดอย่างจริงจัง คุณไม่รู้จักนิสัยแม่ของฉันเหรอ คุณยังไม่รู้หรือว่าเธอเป็นใคร ถ้าคุณซื้อของแพงๆให้นางในครั้งนี้ความอยากของนางจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นในครั้งต่อไป เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย คราวนี้ผมซื้อกระเป๋ารุ่น Limited Edition ให้คุณเป็นหลัก สิ่งที่ผมซื้อให้แม่คือสไตล์ธรรมดาธรรมดาทั้งหมดนี้เป็นโปรโมชั่นแลกซื้อ เซียวซูหลันพูดอย่างลำบากใจ งั้นคราวหน้าคุณต้องประหยัดกว่านี้นะ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอย่างไรก็ตามการหาเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับผม กลับบ้านก่อนแล้วค่อยคุยกัน บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เมื่อออกจากสนามบินเย่เฉินขับรถของเซียวซูหลานและไปส่งตงรังหลินกลับไปที่โรงแรมป่านจินฮานกงก่อน ระหว่างทางเซียวซูหลานต้องการเชิญเธอมาอาศัยอยู่ในบ้านอีกครั้ง แต่เธอปฏิเสธ แม้ว่าการใช้ชีวิตในทอมสันวิลล่าจะใกล้ชิดกับเย่เฉินมากขึ้นแต่เธอก็กลัวมาหลันและเซียวฉางควน สองคนนี้ทะเลาะกันทำให้เสียบรรยากาศ ในฐานะคนนอกการดูจากมุมมองแบบนั้นมันน่าอายแทนจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นเธอรู้สึกเสมอว่าเซียวฉางควนยังมีระเบิดเวลา ระเบิดเวลานั้นคือเหมยชิงรักครั้งแรกของเขา มาหลันยังไม่รู้เรื่องของฮานเหมยชิง ถ้าหากรู้เรื่องนี้พวกเขาจะต้องเปิดศึกที่บ้านโดยตรง ดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่าเธอไม่ควรไปทอมสันวิลล่าเพื่อพบกับความอึดอัดและคงจะดีกว่าถ้าได้พักอยู่โรงแรม อยู่โรงแรมคนเดียวถึงจะรกๆหน่อย ก็โชคดีมีอิสระไร้ข้อจำกัดต่อให้สิ่งของรกรุงรังกับห้องก็ปล่อยไว้ตอนเช้าได้ หลังจากนั้นค่อยมาทำความสะอาดทีหลังก็ได้ ดังนั้นเธอจึงบอกเหตุผลนี้กับซูหลันว่าไม่ต้องการไปทอมสันเพื่ออะไร หลังจากส่งเธอแล้วเย่เฉินและเซียวซูหลันก็กลับบ้านด้วยกันเซียวซูหลันถามด้วยความเป็นห่วง นอกจากไปดูฮวงจุ้ยให้เพื่อนคุณแล้ว คุณได้ไปดูฮวงจุ้ยให้กับคุณกู่ด้วยไหม ไปสิครับ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทั้งครอบครัวของพวกเขาพอใจมากและให้การยกย่องระดับห้าดาวเชียวนะ เซียวซูหลานผ่อนคลายและกล่าวว่า มันก็เป็นการดีนะถ้าผู้คนพอใจ เราก็รับค่าแรงด้วยความสบายใจ หลังจากนั้นเธอถามอีกครั้ง คุณซื้อแอร์เมสจำนวนมากขนาดนี้คุณใช้เงินไปเท่าไหร่ เย่เฉินพูดตามความจริง ทั้งหมดมันก็ประมาณหนึ่งล้านหยวนหรือมากกว่านั้น อ่า หนึ่งล้าน เซียวซูหลานรู้สึกเวียนหัวและอุทาน ทำไมคุณถึงยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนี้ โอ้ ฉันละเชื่อคุณเลยเงินหนึ่งล้านหยวนนี่ใช้จ่ายสำหรับค่าครองชีพในครอบครัวได้ตั้งหนึ่งปีเชียวนะ โอ้ฉันจะเป็นลม เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ของหรูหราต้องใช้เงินมากเป็นธรรมดา ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินก็เลี้ยวรถจอดข้างทางจากที่นั่งเบาะหลังเขาหยิบกระเป๋าถือหนังจระเข้รุ่นพิเศษของแอร์เมสที่ซื้อให้ภรรยาและมอบให้เธอยิ้มแล้วพูดว่าเปิดออกและดูสิครับที่รัก เซียวซูหลันเปิดบรรจุภัณฑ์อย่างระมัดระวังและเห็นกระเป๋าที่ทำขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง อุทาน ฝีมือของกระเป๋าใบนี้ยอดเยี่ยมจริงๆและหนังก็ไร้ที่ติกระเป๋าใบนี้ใช้เงินเยอะมากใช่ไหม เย่เฉินกล่าวว่า เหตุผลหลักคือกระเป๋าใบนี้มีราคาแพงกว่า มากกว่าห้าแสนหยวน พระเจ้า เซียวซูหลันกล่าวอย่างประหม่า กระเป๋านี้มากกว่าครึ่งล้านนี่มันแพงเกินไป เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า โทษที่รักสินค้ารุ่น limited ของ Hermès นั้นราคาไม่ถูกอยู่แล้ว แต่คุณไม่ควรคิดแบบนั้น เพราะกระเป๋ารุ่น limited ของ Hermès มีค่ามากและอาจเพิ่มมูลค่าได้ถ้ากระเป๋าดังกล่าวขายต่ออย่างน้อย หกถึงเจ็ด แสนหรือสูงกว่านั้น เซียวซูหลันพูดอย่างกังวลใจ แต่กระเป๋าใบนี้แพงเกินไปฉันไม่กล้าที่จะใช้มันและสถานะของฉันไม่สามารถซื้อกระเป๋าราคาแพงเช่นนี้ได้ หรือคุณจะขายต่อก็ได้นะ เย่เฉินรีบพูดว่า นั่นสินะ นี่คือของขวัญที่ผมเลือกให้คุณผมจะขายมันได้อย่างไร จากนั้นเขาก็พูดว่า ที่รักคุณใช้กระเป๋าใบนี้ได้อย่างมั่นใจ ถ้ามันเก่าเราจะซื้อใหม่ตอนนี้สามีของคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยในสายตาของคนระดับสูง ในฐานะคุณเป็นภรรยาของผมใช้กระเป๋าใบละห้าแสนหยวนจะเป็นอะไรไปถ้าคุณไม่ใช้มันคนอื่นอาจจะว่าผมขี้เหนียวหาเงินได้ตั้งเยอะแยะแต่ภรรยาใช้กระเป๋าสามใบร้อยคุณจะว่ายังไง ลองคิดดู เมื่อเห็นการยืนกรานเธอก็ถอนหายใจและกล่าวอย่างซาบซึ้ง คุณสามีพอแล้วไม่ต้องสาธยายฉันจะรับมันไว้ขอบคุณนะ บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากพูดจบเย่เฉินก็จำสิ่งหนึ่งได้และพูดอย่างเร่งรีบว่า ยังไงก็เถอะที่รักกลับมาคราวนี้ผมจะพักผ่อนสักหนึ่งหรือสองวันเท่านั้นนะครับ เพราะผมต้องไปญี่ปุ่นให้เร็วที่สุดที่ผมบอกคุณไปคราวที่แล้วว่ามีลูกค้าที่ญี่ปุ่นเร่งเร้าเรื่องฮวงจุ้ยมานะ เซียวซูหลันพยักหน้าและถามว่า คุณจะไปนานแค่ไหนคะตอนนี้ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะหลายหน่วยงานกำลังเตรียมตัวสำหรับวันหยุดทำไมคุณไม่พักผ่อนก่อนจากนั้นปีหน้าค่อยว่ากัน เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมได้สัญญากับทางนั้นแล้วผมไม่อยากผิดคำพูดแต่คุณวางใจได้มันควรจะเสร็จภายใน สองสาม วันอันที่จริงแล้วญี่ปุ่นก็อยู่ไม่ไกลบินตรงจากจินหลิงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง โอเค เซียวซูหลันพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า งั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ เมื่อไปถึงญี่ปุ่นแล้วคุณเองไม่คุ้นเคยกับสถานที่นั้น อย่าขัดแย้งกับผู้คนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ตกลงครับที่รัก เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม คุณยังไม่รู้หรือว่าความสามารถของสามีคุณในตอนนี้เป็นยังไง ผมจะไม่ยอมให้ใครมารังแกอย่างแน่นอน เซียวซูหลันมองดูเขาอย่างว่างเปล่าและกล่าวว่า ฉันรู้ว่าคุณมีความสามารถแต่คุณยังต้องใจเย็นและทำงานต่อไปให้เสร็จ เย่เฉินพยักหน้า ไม่ต้องกังวลผมจะพยายาม กลับมาที่ทอมสันยีปิน ทันทีที่รถเข้าไปในลานบ้านหมาหลัน หลังจากถอดเฝือกออกแล้ว ก็วิ่งหน้าตั้งออกมาต้อนรับ เธอรู้ว่าเซียวซูหลันไปที่สนามบินเพื่อไปรับลูกเขยดังนั้นเธอจึงรอให้พวกเขากลับมา เหตุผลที่เธอตั้งตารอการกลับมาของเย่เฉิน หลักๆแล้วเป็นเพราะรอของฝากไม่มีอะไรมากกว่านั้น หลังจากที่เย่เฉินมอบชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวคาเวียร์ให้กับเธอราคาหลายแสนหยวนต่อชุดในครั้งที่แล้ว เธอประเมินได้ว่าเขาช่างเป็นลูกเขยที่ใจดีและเดาว่าวันนี้เขาจะต้องเตรียมของขวัญล้ำค่าสำหรับตัวเธอเองในครั้งนี้แน่นอน เมื่อเห็นเย่เฉินก้าวลงจากรถมาหลัน ก็รีบทักทายด้วยรอยยิ้มและพูดอย่างร่าเริงว่า โอ้ลูกเขยที่ดีของแม่เป็นยังไงบ้างเดินทางปลอดภัยใช่ไหมก็นับว่าดีแล้วที่กลับมาโดยสวัสดิภาพ แม่นี่เป็นห่วงนายแทบตายกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ เย่เฉินรู้สึกไม่สบายใจกับทัศนคติที่ประจบประแจงของแม่ยาย มันดูโอเวอร์เกินไป แม้ว่าหมาหลันทัศนคติจะเปลี่ยนไปมากก็จริง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอพูดคำตอแหลมากซักขนาดนี้ ในเวลานี้หมาหลันกล่าวต่อว่า ก็ไม่รู้สินะสองสามวันมานี้แม่เป็นห่วงนายจริงๆ เพราะไม่เคยไปไหนไกลเลยแม่กลัวว่านายจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพภายนอกไม่ได้ กินอิ่มนอนหลับสบายไหมละหือ เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม ครับแม่ขอบคุณนะครับสำหรับความกังวลของคุณ ทุกอย่างราบรื่นดีครับ ดีๆ หมาหลานถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบแอบมองเข้าไปในรถ เนื่องจากเย่เฉินกลับมาโดยรถยนต์ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำของฝากติดตัวไปด้วย ดังนั้นเธอจึงมองเข้าไปในรถเพื่อดูว่ามีของฝากอะไรบ้าง ในเวลานี้เซียวฉางควนก็เดินออกมาพร้อมกับถือลูกปัดไม้จันทร์สีแดงที่ไม่ธรรมดาอยู่ในมือ และพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอ้เย่เฉินคุณกลับมาแล้ววันนี้ที่เยนชิงเป็นยังไงบ้าง คุยให้ฟังหน่อยสิ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย พ่อครับทุกอย่างเป็นไปด้วยดีสำหรับผม เซียวฉางควนพยักหน้า ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเยี่ยม มาหลันมองผ่านกระจกรถเหลือบไปเห็นกล่องของฝากที่เบาะหลังของรถ มองไม่เห็นชัดว่ามันคืออะไรเธอจึงถามอย่างกระตือรือร้นว่า โอ้ลูกเขยถุงอะไรเยอะแยะอยู่เบาะหลังรถ อาจเป็นของฝากให้พวกเราเหรอ เย่เฉินพยักหน้าและยิ้มกลับจากเยนชิงคราวนี้ผมได้เตรียมของฝากติดไม้ติดมือมาให้พ่อกับแม่ด้วยครับ โอ้ มาหลันยิ้มออกมาทันทีและพูดอย่างตื่นเต้นว่า นายช่างคู่ควรที่จะเป็นลูกเขยที่ดีของแม่จริงๆ อุตส่าห์คิดถึงฉันตลอดเวลารีบๆไปเอามาให้แม่ดูหน่อยซื้อของฝากอะไรให้แม่บ้าง บทที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเห็นความกระตือรือร้นของมาหลัน เย่เฉินก็ยิ้มเบาๆเปิดประตูด้านหลังและหยิบกล่องแอร์เมสจำนวนมากจากด้านใน เมื่อมาหลันเห็นแอร์เมสมากมายดวงตาก็เบิกกว้างขึ้นทันใดและเปล่งประกายถึงสองครั้ง เธออดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นในใจ คุณพระคุณเจ้า มันคือแอร์เมส กระเป๋าแอร์เมสมีราคาโคตรแพงและเย่เฉินอาจไม่เต็มใจที่จะซื้อให้ฉัน แม้ผ้าพันคอแอร์เมสก็ยังมีราคาหลายหมื่นหยวน ดังนั้นเธอจึงเดินออกมาข้างหน้าด้วยความตื่นเต้น ปิดปากอย่างตื่นเต้นแล้วพูดว่า โอ้โอ้นี่แหละเฮอร์มีส ลูกเขยของฉันเธอใจใหญ่มาก คุณซื้ออะไรจากเฮอร์มีสให้แม่บ้าง เย่เฉินหยิบกล่องของขวัญขนาดต่างๆออกมาสองสามกล่องแล้วยื่นให้มาหลัน แม่ครับอันใหญ่ใบนี้คือกระเป๋าแอร์เมสมันเข้ากับอารมณ์ของคุณดีชอบไหม เมื่อหล่อนได้ยินว่าเป็นกระเป๋าเธอก็กระโดดโลดเต้น โอ้ย โอ้เป็นกระเป๋าจริงๆ ลูกเขยของฉัน นายเต็มใจจ่ายเพื่อแม่ มาหลันอยากได้กระเป๋าที่ดีกว่ามาโดยตลอด แต่หลายปีที่ผ่านมากระเป๋าที่ดีที่สุดของเธอซึ่งก็คือแบบธรรมดาธรรมดาเต็มที่ก็ดูเหมือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวน ในสายตาเธอกระเป๋าแอร์เมสถือได้เฉพาะผู้หญิงชั้นสูงเท่านั้น และคนธรรมดาจะจับต้องไม่ได้เธอใฝ่ฝันที่จะแบกโชว์แอร์เมสไว้บนหลังลองคิดดูแม้ว่าเธอจะมีเงินอยู่ในมือมาก่อน แต่เธอก็ไม่กล้าซื้อยี่ห้อเทวดาแบบนี้ เพราะต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่งแสนถึงสองแสนเพื่อซื้อแอร์เมสเธอจึงลังเลที่จะซื้อมัน จู่ๆวันนี้ลูกเขยก็มอบกระเป๋าแอร์เมสให้ตัวเธอจริงๆ สิ่งนี้ทำให้เธอประหลาดใจมาก เธอรีบแกะหีบห่อแอร์เมสและหยิบกระเป๋าถือมากกว่าหนึ่งแสนหยวนต่อใบจากด้านใน เธอยิ้มและพูดว่า โอ้ละโอ้กระเป๋าใบนี้สวยมาก หลังจากพูดจบหล่อนก็มองไปที่เย่เฉินและพูดด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพลอ โอ้ลูกเขยของฉันนายช่างแสนรู้จริงๆ คุณซื้อกระเป๋าราคาแพงเช่นนี้ให้แม่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย แม่ครับเปลี่ยนจากแสนรู้เป็นคำอื่นได้ไหม ตกลงแม่ชอบมันไหม ชอบสิชอบมันมากด้วย นายช่างใจดีจริงๆหมาหลันจับกระเป๋าพลิกไปพลิกมาอย่างตื่นเต้นและถอนหายใจ ฉันเคยตาบอดมาก่อนจริงๆ ฉันมองไม่ออกว่าลูกเขยที่ดีของฉันจะมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ดีๆลูกเขยเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ได้โปรดอย่าถือสาแม่นะ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ เขารู้มาว่าเจ้าเล่ห์ระดับโลกอย่างหมาหลันสามารถซื้อได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อย และก็จัดการให้เธออยู่หมัดเรียบร้อยแล้ว เขาเคยต่อสู้กับปัญญาของเธอหลายครั้ง และครั้งหนึ่งก็ส่งเธอไปที่ศูนย์กักกันหลายวัน แต่ไม่เป็นไรเมื่อก่อนบทบาทของหมาหลันเป็นแบบที่ไม่ทุกข์ร้อนใดๆและไม่สนโลก หลังจากทนทุกข์มาพอประมาณนิสัยของเธอก็ค่อยๆเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ต่อมาเย่เฉินหยิบกล่องเล็กๆสองกล่องออกมาแล้วยื่นให้แม่ยายแล้วพูดว่า แม่ครับนี่เป็นของฝากอีกสองชิ้นสำหรับแม่ด้วยครับ ปาโอ้หุ้ยตายไว้กรี๊ด ของคุณแม่อีกเหรอคะ มาหลันตื่นเต้นมากจนคุกเข่าลงต่อหน้าเย่เฉิน คนดีของแม่โอ้แม่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้นายฟังดี จะได้รู้ว่าแม่ซาบซึ้งเพียงใดแม่ไม่อยากจะพูดว่าเพียงนายให้กระเป๋าแอร์เมสใบนี้แม่ก็ช็อกซีนีมาแล้วแต่ยังมีของฝากอื่นๆอีกโอ้ลูกเขยของฉันช่างดูสบายตามากขึ้นเรื่อยๆนะเรา ดังนั้นเธอจึงรีบหยิบกล่องของฝากอีกสองกล่องและเปิดทีละกล่อง ว้าว ผ้าพันคอแอร์เมส สวยมาก หนาวแล้วพันรอบคอก็ได้ ใช้เงินเยอะไหมชิ้นนี้